นะตอนนี้คณะพระจาริกธุดงค์นะหลังจากที่ ต่อสู้กับนสุริยเทพก็ นะมาพักนะครับนะพักดื่มน้ำปานะ นะก็ขออนุโมทนากับท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านเนาะที่ได้ ถวาย ปัจจัยมาเป็นค่าน้ำปานะเนาะดูร้อนร้อนไม่ร้อนก็ดูนะดูด้านหลังนี่ด้านเลยเนาะ ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ คณะพระภิกษุสงฆ์จะได้ ดื่มน้ำปานะนะเพื่อเพิ่มกำลังให้กับตัวเองนะฉะนั้นก็ ขออนุโมทนานะ สาธุการกับท่านเจ้าภาพทุกคนทุกท่านเนาะคือร้อนไม่ร้อนเราก็ ดูนะครับเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศของการพักร้อนนะ คณะพระภิกษุสงฆ์ก็ เดินมาก็ต้องอาศัย นะน้ำปานะนะ ดูนะร้อนไม่ร้อนเราก็ดูด้านหลังแต่ละรูปแต่ละองค์นะ ดูหน้าดูตาได้เลยว่าร้อนหรือเปล่านะ นี่คือสมัยก่อนปีที่แล้วเป็นสามเณรนะปีนี้เป็นตุ๊เจ้าแล้วนะ หน้าแดงแล้วนะ เออนี่โอ้นี่นี่เจ้าอาวาสนะ ดูสภาพก็ดูนะญาติโยมดูดูดูบ่านะแล้วก็ดูหน้านะ
เริ่มจะดำแล้วเนี่ย
โอ้ หน้าเริ่มจะดำแล้วไม่ใช่เริ่มจะดำแล้วดำไปแล้วนะ อ่าสาธุนะ ก็นี่คือบรรยากาศนะพักร้อนเนาะคณะสัตยาญาติโยมนะขออนุโมทนาสาธุการกับท่านเจ้าภาพ นำคณะทุกทุกท่านนะก็ขอให้โชคดีมีชัยนะ